ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเก๋ก็พาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมนะคะ คณิตศาสตร์กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็นำเสนอเกมนำมาอีกแล้วค่ะเด็กๆ จากตัวเลขนะคะ มาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะนำมานะคะ หลัก 10 และหลักหน่วยอีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ฝึกทำซ้ำๆนะคะลูก วันนี้ครูเก๋จะให้เด็กๆนำมาจำนวนด้วย 25 ค่ะเด็กๆ 25 นะคะ 25 หลัก 10 กันนะคะ 20 นะคะ 1 10 2 10 นะคะแล้วก็ 5 นะคะเด็กๆ หลักหน่วยก็คือ 5 1 2 3 4 5 25 ค่ะเด็กๆเรามานับกันอีกรอบนะคะ 1 10 2 10นะคะ นับหลักหน่วยค่ะ 1 2 3 4 5 เรานำมาทั้งหมดเท่าไหร่คะ 25 ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะเราจะนำจำนวน 22 มาค่ะ 22 นะคะ 22 มี 2 กับ 2 ก็คือ 1 10 2 10ต่อไปหลักหน่วยค่ะ 2 หน่วย 1 หน่วย 2 หน่วยนะคะ 22 ก็คือมี 2 10 กับ 2 หน่วยนะคะเด็กๆ ก็รวมกันเป็น 22 ค่ะ ต่อไปครูเก๋จะนำอะไรมาคะ 27 ค่ะเด็กๆ 27 27 มีเลขอะไรคะ มีหลัก 10 คือ 2 1 10 2 10 แล้วก็หลักหน่วยคือ 7 ค่ะนับด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะเด็กๆนะคะ 7หลัก 10มีเท่าไหร่คะเด็กๆ หลัก 10 มี 2 1 10 2 10 2 ค่ะ ต่อไปหลักหน่วยมีเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6 7 หลักหน่วยมี 7 นะคะเด็กๆ ก็รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ 27 นั่นเองค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้นำนะคะจำนวนนะคะ ที่คุณครูตั้งไว้แล้วเด็กๆก็นำมาวางนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆก็จะได้ฝึกความแม่นยำของตัวเลขด้วยค่ะ ค่ะ